อยู่หลังเล่นบอ เลิศ ดีมาก ทำการแสดงเหมือนเดิมนะครับทุกคน ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แต่ก็อาจจะ ฝันผวากัน วันนี้เวทีเรา ต้องยึดแน่นๆหน่อยนะครับเผื่อมีเหตุการณ์อะไรโยกๆ วันนี้ชมฟรีนะครับ เบิงฟรีคอนเสิร์ตเบิงฟรี บอกเพื่อนมาดีๆได้ไปที่มือนี่ มัดดีๆนะมันจะโยก เพื่อมันโยกไปไปที่แหม
โอ้ย ก็โยกดอก
มึงยังเกิดขึ้นได้บักเบียน
เขาแบบหนูท่านอยู่
โอ้ ไฟเต็มมาเนี่ย
เต็ม มาแล้วครับ พี่น้องเพิ่นเห็นว่าเพิ่นยางมา
สวัสดีนะครับ
อย่าลืมนะคะพี่น้อง
ส่งกำลังใจให้ครับ ทางกรุงเทพอันนี้เมื่อนี้ยวน วันนี้อยู่ขอนแก่นครับคอนเสิร์ตใหญ่เรา บอครับ เฝ้าเฮียนเฝ้าซ่านแม่ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศ
แคบจังหน่อยเด้อครับมื้อนี้
บ่น้อยหรอกับแต่พระไข่กับเอาแล้วปกติหมอลำใหญ่เขามาลงมาลงไหนนี่เวลาวัดพระจ้างมันมีหมองลงมาดูหมองนี่บอกเขาก็ยอมสิบอก
มัน เพิ่นลงใส่เหรอ ถ้าพูดมันบอก
ไงบอก ซ้ำกันนี่บอกบ่บ่เรียนกันหลายมันบอก
อันนี้เขาอันนี้เขาได้เจ็ดตรงนี้ครับนี่ ได้เจ็ดได้เจ็ดห้องนึง
เอาเอาทำได้ล่ะ ก็เบิ่งหมองคนเบิ่งเนี่ยอีจีอยู่
เขาพยายามเสริมมันนี่ให้มันได้เก่าซื้อครับที่แรกให้ได้เจ็ดนึง
อ๋ออ๋อซื้อข้างหลังนะเพื่อนบอก
เนี่ยครับ เสริมให้มันเป็นเก่าซื้อเพิ่มต่อไปเพราะว่าเขาใส่ฉาก แต่อันนี้มันมันติดหมดเลย
เสื้อคนแน่เพื่อนจ้างแพงอยู่ ความสนุกก็ยังเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับแม่แม่มารอแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี มารอแล้ว ที่หน้าเวทีนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอน้ำพองวัด น้ำพอง วัดน้ำพองพี่น้อง ชมฟรีนะครับเดินเข้าวัดมาเลยไม่นี้ไม่ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ไม่ได้เสียตังค์พี่น้องเบิ้งฟรี สถานที่แบลมากวันนี้ อีจีสินมาก แต่ที่อีจีสินมาก
ไม่ได้ใจก็เป็นใจสวยกันเลยค่ะ
เออจะสี่เอาอันมาใส่อันนี้ไหม ผู้ใดผู้ใดเปิดไฟพี่น้องไฟใหม่แล้ว
เอ๊ะถ่ายรูปแม่นะ ถ่ายเองเลย
แม่คือประทายขึ้นมาให้ลูก
โอ้ยหลายจังใกล้แม่ไก่ไหมลูกโอ้ยติดตามตั้งแต่ผมขี่จักรยานปั่นผุน
อาเบนถ่ายให้ ถ่ายรูปให้คุณแม่เร็ว
ปั่นจาก
คุณแม่อยู่ทางนั้นมาคุณแม่ยิ้มเร็วคือมาถอดอากาศออก
แม่อยู่ค่ะนะคะนะ
ครับขอบคุณตา
ไปแม่จับมือไงคือมารอแท้
ไว้ได้เงินแล้วไปแล้วได้เงินแล้ว
ใครใครอยู่
ไว้ได้แต่งหนาก็ได้เงินแล้วเนี่ย
เวทีเวทีบ่สูง
อีนี่แม่
คือแต่หักเดี๋ยวขอไทยลูกนี้ได้ขอโตเกียวเอาเอาไทยไทยไทยมาไทยน้ำกัน
ตะเกา ตะเกาเพิ่นตั้งหานอยู่ใส่บ่ตะเกาเพิ่นตั้งหานอยู่ใส่บ่ล่ำอ่ะ กระย่ออังสิบอกกระแค่อังสิบอก
เออ แตงก็รอแล้วลูก เอาเอา หันหันหน้าเบิ่งกล้องไงนะอันนึง
ใส่กล่อง
ลูกก่อนแล้วพี่ชาติแท้ แพง
ไล่สดแม่ไล่สดไล่สด
ใช่ไหมคะ
ไล่สดทั่วโลกจ้า
ยินดีต้อนรับน้ำพองนะคะ ปังปังนะจ๊ะ
ดีใจมากวันนี้ได้มาน้ำพอง
จ้า
จะร้องไห้ไหมนี่น้ำพองจะร้องไห้ไหมนี่
บอบอบ่รอไข่เลย พี่ตะมวนจ้า วันอย่างเดียวแม่จะได้นั่งบ่ล่ะ ไม่ได้นะ คิดว่าแม่สิบ่ได้นั่ง
อยู่ใส่น้องคนเหมือนแรงคือจะเป็น
เออพอแล้วเอาเก้าอี้ไปว่างไปข้าง
บอก
ไปสิบ่มีหมองอยู่ เบิ่งอยู่ดึง
บ่เขา บ่รอแท้เพื่อนกันนิ่มเนาะ
<laughs> หนาวขาวเด้อจ้าเด้อหนาวขาวเด้อ วันนี้เราแสดงอยู่ที่ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับสาวน้ำพองมายืน ในงานใหม่เมืองขอนแก่น
ไฟเขาคือแตก
ฮะ
ไฟคือแตก
ยังแต่
มึงทุกมือเลยไล่สดนะ
ไฟ
จักแล้ว ไฟเพิ่น
ให้เพิ่นบอก
ไฟเฮานี่ล่ะไฟเพิ่นไฟเฮาอันเดียวกันล่ะ
มันเป็น
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน
ของเสีย
วันนี้ทำการแสดงอยู่ข้างธาตุนะครับ เรามีธาตุอยู่ข้างๆ ในเวทีนะครับแสงสีเสียงเข้ามือนี่ย่อเวทีลงพี่น้องปกติเวทีเขามันที่ทั้งหมด ใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่าด้วยสถานที่คับแคบแล้วก็
สองสองช่องหมด
เออสถานที่คับแคบท้ายเนี่ยนี่ท้ายเนี่ยท้ายลง พยาบาลฟินแลนด์เนี่ย
เป็นโรงกิน
มันลงอะไร
กันกิน
โตเกียวไม่ใช่หรอมันลง มันไม่หนักกูมันสิการลงอยู่บ่ สวัสดีนะครับวันนี้สถานที่คับแคบนะครับผมแต่ว่าอบอุ่นแน่นอนแสดงเหมือนเดิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับผมที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นชมเบิงฟี่พี่น้องมือนี้เบิงฟี่พี่น้องก็ปูสาตะเวียนตะเวียงกันบ่นี่ มาปูสาตะเวียนตะเวียงแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคืนนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับแต่ว่าเราอาจจะคลิปคับแคบนิดนึงใครมาก่อนนั่งหน้ามาช้าก็เลยนู่นเลยนั่งริมถนนเลยและข้างหลังก็วิ่งรถวิ่งไปวิ่งมานะเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศ วันนี้เราจะแบบเน้นทีมเวทีให้มัดแน่นๆนะครับเพราะเรากังวลเรื่อง ความมั่นคงของ แผ่นดินนะฮะวันนี้ มันอย่างละสู
ไปมันนี่
เวอร์เหมือนเดิมเวอร์เหมือนเดิมอลังการเหมือนเดิม เวอร์คือเก่าอลังการคือเก่าพี่น้อง จ้างเด้อมีบุญมีงานไปได้กระจ้างโตเกียวมิวสิกเด้อ โตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับมื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้อพี่น้อง เต้นกินรำกินไปตามประสา พัดลมมายังอ่ะ ว้าว เอ บี ร้อยล้านมาแล้ว
ไปพี่
อะไรเนี่ย
โตเกียวแบ๊วแบ๊ว
เราไม่กินค่ายตัวเอง เราไม่กินคนในค่าย
เอาน้อง เอาดิเอาดิ
เอา เน้นหมดนะ เน้นยาห้องมันมันจีบาป เน้นยาห้องมันจีบาป <laughs> พามาดูแดนเซอร์นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ครับ เจอกันสองวันติดแล้วเรา เขาเอามาให้กินเมื่อกี้เลยบอกว่าไม่กินไม่กินของในค่าย เรากินนอกค่ายไหม
กินแล้วค่ะ
<laughs> เมื่อนี้ไปที่แขกพี่น้อง ขยะอย่างเดียว แพทย์เดียนโยกบ้างมื่อเนี่ย แผ่นดินโยกบ้างเนี่ย แผ่นดินโยกไหมวันนี้ บึ้มบั้มไหม อะไรล่ะ กระเทยมันยังมีแต่มีแต่ห่วงกระเทยก็ได้ ระวังผมระวังผมระวังผม ระวังผมนั่งเอา หัวแล้วนะ เสื้อไปไกลแฮมันนี่ดู น้องยูรี ขี่ช้าง เน้นเกินดีดีเน้นกระได ลงมาเร็วลงมาดิเร็วเน้น ถ้าไปข้างหน้าให้โดนรถสกรรมบ่
ฮะ
ถ้าอยากไปข้างหน้าเขาจะโดนรถสกรรมบ่
บ่ได้ว่าไงดิ เพราะว่าคนเริ่มลังเข้ามา
ใส่
เรื่อยๆอยู่
ยังนะสู
บ่มี ไปขึ้นเลย
กูหลอน
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
อ๋อ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
กูหลอนกูไปส่องมึง เอฟซีมาเลยโอ้บอถ่ายดอกบ้านหลายดอก ได้อยู่ไปได้อยู่ไปชมเบลเบล
ไอ้เป็ด
ระวังระวังอันนี้มัน สะดุด เมียพี่มีชู้ ไปเลยไปก่อน คนรู้กันเกลือ สวัสดีครับสวัสดีจ้า สื่อจนถึงซื่อช้ำสวง พี่น้องเขาสิพามึงมานะนะฮะจักหน่อยเด้อจะจะไปแต่งหน้าแต่งตา แต่งหน้าแต่งตา สวัสดีจ้า
ถ่ายน้ำแน่ถ่ายรูปนะจ้า
<laughs> ขอบคุณจ้า หันหน้าเข้าไปหน่อยนะแม่แม่มันจะได้แจ้งจังปัง
โอ้จัดเขากอดเจ๊ไปเขากอดเจ๊
เอา มามามา
เดี๋ยว
มันอยู่ในอันนั้นเจ้าคืออ้วนแท้
ไอ้วันไอ้วันกอดเจ๊กอด
เออเนาะ
รอสิรอ
เนาะ เอามือนี่คือบ่ไล่สดอำเภอน้ำพองซุมือคือไล่สดหนองคายอยู่
ไล่ นี่เลยครับนี่ดิแม่
ดีเด็ดอยู่แต่ต้นหน้าแม่ดีเลยไม่เห็นเลย
เต้
นี่เลยครับ
<laughs> ยังแล้ว
ไล่อยังแม่บ่เห็นได้นี่
บ่บ่ บ่นัดนัดแม่
อันแม่เขา มาแม่มาแม่มา
เพียดเพียด เพียด
นั่นอยู่จ้ะ
นัดเอาเห็นอีหลีเด้นัดนัดนัดอยู่ใน YouTube นัดคืออ้วนแท้ ตัวจริงคือรอแท้
ต้องป่าไทย
เนาะตัวจริงรออีหลีเด้เอออ้วนทั้งอ้วนแหม
ได้ครบถ้วนไปแม่ได้ครบถ้วนไป
บ่ค่ะไอ้วันนั้นไอ้วันข้างนี้ยังพิมพ์
ไปที่สวยไปที่สวยจัง
ละ
นะคะ
ลาน้ำแน่ตาน้ำแน่แม่ติดตามแต่อยู่ฟินแลนด์แต่อยู่อยู่ปหกพุ่นน่ะ
ถ่ายด้วยหน่อย
ดี
เออ
อายุปหกพอดีแม่
จ้า
แม่ที่อยากดีแต่ปหกวันนั้นตี
ที่มันดอนไปละ
รุ่นแรกคนนี้นี่
เออรุ่นแรกแล้วแม่
ปหก
ที่มัน
มันดอน
อันแม่แม่
ถ่ายรูปได้ไหม
มาเขียนไปฟินแลนด์บานียมาหาไว้ไปนะฮะ
มาเจ้าตัวไทยนี่แม่
ใส่ใส่
คนเท่าไหร่นะ
ขอบคุณค่ะ
คนดูสองพันแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน
ถ่ายรูปกับพี่นัทหน่อยพี่นัทหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนนี่
รอเนาะ
ป้านป้านไปยืนตรงนั้นลูก
ก็คือนี่เออยังว่าใต้นัดก็ยังนี่แม่ใต้นัด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอ้ยชาน้ำพอง เริ่มมาแล้วงานนี้เริ่มมาแล้ว
ไอติมไม่ได้เสียบ
เจ้าไทยเสียแน่เด้อเจ้าไทยเสียแน่เด้อ
ไอติมอะไรไม่ได้เสียบคนขายอยู่ไหนไอติม
หนึ่งสอง
น้องเบียกน้องเบียก
ใกล้แม่ แม่ยืนอยู่ไม่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
จ้าแม่เราไปหาจ้าแม่ลุก
แม่ลุกบ่ได้
แม่ลุกมาได้แล้ว
มามานี่มาใกล้ใกล้แม่
แม่นั่งแล้วแม่ลุกมาได้แล้ว
แม่แม่มาทำบุญเอาเนี่ย เปียก
ก็ดีแท้
อันนี้แม่ออกมาชวนตัว
แม่มองกล้องค่ะแม่
กล้องใส่
กล้อง
หนึ่งสอง
ไปน้ำนี้เด้อจ้ะ
วี ไอ พี มาก
ไปได้สิบห้ามา
ครับลงพื้นที่ปั๊มซอซอทำบุญเอาเนี่ยไปเยอะๆเลยลูก
แม่พอแล้วโอเค
นี่ก็ซอซอคือกัน เสียเสีย
แม่อ่ะดูดูฟุกดี
ก็พูดจริงจังแม่ก็ได้เลย
เนี่ย
แม่เอื้อนเอาไปตัวประมาณแม่ว่าอยู่ที่จะพูดแม่สนับสนุนลูกหลาน
ครับ
ที่มันบอกเลยใช่ไหมแม่ติดต่อติดตามเธออาบน้ำ
ติดตามตั้งแต่น้อยๆคุณแล้ว
ติดตามกันได้หน่อยแม่
แม่แม่
นัดมาแม่ไทยน้ำ
โตเกียวมิวสิค
อันนี้ก็นาริตา
คือนางไก่ไข่สิโบหูอื้อบอก
แม่บ่อยแม่ยับไปอีกที
ดังแห้งเด้อดังแห้งเด้อ
ว่า
โอ้ยว่าเดี๋ยวเราก็ลุกเต้น เดี๋ยวผู้เฒ่าลุกเต้น
แม่กดเลยครับผมจะเป็นไทยคลิปอยู่
เร็วๆแม่เร็วๆคนจะไป
ครับ
มันเกี่ยวกับบันไดนะตรงๆคือเวทีเก่าเราอ่ะบันไดมันมันข้อก่อ
เพราะว่ามัน
หนักกว่า
มันอยากสั้นโดดด้วยนะสั้น
ก็แก้ไม่ได้ดอก
ได้ต้องเอาซี่ค่ะ
แม่เราที่ชูให้แล้วหลายคนอ่ะครับเห็นใน
เช็ดมือ มันส่งแต่หัวใจมาก
อยู่น้ำพองครับผมน้ำพอง
วันนี้ชมฟรีอ่ะคนน่าจะล้นไปถึงนู่นมั้ง
นี่ยางได้เพราะเราไปมึง
อันนี้ต้องปิดนะ
น่ารัก
ที่งามงามฝากด้วย
เวทีสวยนะวันนี้รู้สึกคนเท่าไหร่
เขาดูสองพันสองแล้ว
อย่าไปยืนไกลลำโพงเด้อผู้ใดก็ได้บัดหามันแผ่นดินไปมันยังมาแลกอีกมันอยู่ทับคอ
แต่ลำโพง
คือไม่พัชรีดอกมันไม่ได้แขนนะ
แขน
ไม่พัชรีแขนเด้
อันนี้ก็ว่าแขนสมบัตินี่
แขนอยู่แต่ว่าของไม่พัชรีใหญ่กว่านี้เด้
อืม
เคยไปเล่นเคยไปเล่นบ้านนู่นแม่อยู่ใกล้ๆนี่นะอยู่ใกล้ๆน้ำพองนี่นะ
ครับผม
บอสเกียวเกียวตัดผมน่ารักมาก
ขอหน้าขาวๆเด้อหน้าขาวๆเด้อ ทำมาเลยเด้อ
เพื่อนหน้าขาวดีเลย
เมื่อคืนน่ะเมื่อคืนสวยมากหน้าแบบเป๊ะมาก เพราะว่าเพราะว่าไฟมันมันขยับไปไกลหรือเปล่ามันเลยหน้ามันเลยชัดไหมเกือบไหม แต่มันเจาะมันกับเหนียนบอ
เล่นที่ไหนครับวันนี้เล่นที่น้ำพองครับงานน้ำพองเด้อวัดน้ำพองพี่น้องวัด นี่แหละครับอยู่เสร็จมิตรภาพเลยครับติด ติดถนนมิตรภาพเลยขี่มาน้ำพองพอที่เวทีโตเกียวตั้ง เธอเลยอยู่นี่เลยครับ
กลางอำเภอน้ำพองเลย
แมนครับ
นี่มาธนาคารกสิกรก็เห็นน้ำพองแล้ว
แมน มาสมุทรปราการเนี่ยจ้างเลยครับไปอยู่ครับ บอสบอกช่างไฟขอหน้าขาวๆค่ะ
เขาบอกเหรอ
เออ
เมื่อคืนหน้าขาวอยู่นะ
แมน
ขาวงามแต่ว่าเขาไม่ไกลมันยังมืด มัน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 โบโอเวอร์เกินไหม
ก็คือหมอลำ กับปกติล่ะ กับหมอลำใหญ่กับเวลาออกมาถ่ายรูปกับเป็นหนามือเลยเด้ ขันขันยางหล่นหล่นไฟไป นิกกี้แล้วไงนี่
สุดพนักงาน
เท่าไหร่ตีสองไม่
โอ้ย
เซล่าน่ะมันมันมันบอกบอก หมอลำพอสิเขาเขาเคยไหลบอก
กะไล่ตลอด
อ๋อครับมีแต่มันเห็นเวที แต่ว่าเขา
มีไปที่เป็นอย่างไร
แต่เราสามารถยืดยืดไปนี่ได้มัน TikTok มันไม่ให้มันเป็นลิขสิทธิ์ ถ้าเห็นแบบเวทีเห็นอย่างหน้าเวทีอย่างเงี้ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของของวงแต่ละวง
หน้าเวที
เขาบอก แมนเวลาเขาสับ มันไม่สามารถเลือกกล้องได้ว่าเราจะเอากล้องไหน
มันมาครับ
ลิขสิทธิ์
ใช้
บังคับสวิตช์
กูไม่เข้าใจว่างง
ไม่ได้กล้องเดียวโจโล
แต่คือเวลาเขาสวิตช์ ถ้าสมมติมันไหลมันก็คือมันไหลได้กล้องเดียวไงแบบว่า
ได้แต่เสียงกับกล้องเดียวเรียกเขา
ได้ก็คือว่า
ลองมาล่ะ
แบบเจาะหน้าไง
ขามันขามันขามันบายบายกับยังลง ช่องตัวเกียวไหม
ช่องโตเกียวต้องไป login login เขา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้ยมา เขาก็เอาทุกอ่านตอนน้องเขาตรงทุกแพลตฟอร์มเนี่ย ยูทูบ ยังลูกถ่ายรูปป้าเปิดกล้องมาลูก
เวียนให้เลยให้น้องแน่
ถ่ายรูปให้น้องหน่อยเร็วนี่
ครับผม
น้องอะไรนี่
โอ้ยคอมเมนต์แต่อันนั่นแหละอยู่
ร้านลูกชิ้น
ไปจับจับกล้องไป
ถ่ายรูปให้น้องหน่อยเร็ว
ให้ให้พี่เบนถ่ายให้ก็ได้
จับกล้อง
ให้ลุงเขาถ่ายให้ลูกมือเกียร์
หนึ่งสอง
นี่ว่าสุดอันนี่พร้อม
เอ่อบอกครับโอ้ย
ยิ้ม
สุดเทงานซื้อ
ครับ
โอ้ยชุดตากล้องเหมือนชุดเหมือนชุดจะไปเกี่ยวข้าวอีกไหมไงไม่รู้ กางเกงก็ลายๆเสื้อก็เหลืองๆขึ้นเตยได้เลยนี่เสื้อเนี่ย
อันไม่รอได้ครับช่วงนึงนี่ไปท้ายรถแห่ผม
เอออันมีคนอันยองกันเหมือนว่านี้ไทยไปสำหรับประกาศลง
จะไปลงต่อเขาฟ้องร้องเขา
เขาบ่ฟ้องหรอกแต่ว่าบางพื้นที่เขาไปจัดงานเลยเขาลงดูๆนะ
ว่าครับ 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 แต่เขาสามารถยิงเขา YouTube เลยก็ได้เลย
ก็เลยยูทูบก็ได้
สามารถไลฟ์ YouTube ด้วยก็ได้ช่วงเวลา
ส่องไม่เฮา
ลองดูมาล่ะ
เอาเอาช่องโตเกียวที่หลังช่อง
แล้วแล้วรหัสอยู่ไหนบุ๊
อยู่นี่
อย่าเบาแน่นี่มันเข้าไปแน่นี่
อยู่นี่มีอยู่
ติ๊กต็อก เพราะอะไรติ๊กต็อกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวรหัสอยู่กับนัตตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปประสานกันนะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้เร็วๆเพื่อมันที่ประทัน
เฮ้ย
ไฟกับพริบ
<laughs> คุณฟ้าเหลี่ยม
เอาปะนี่
ช่วง ช่วงนี้ร้อนทุกอย่าง
อันก็ขี่รถอันอยืดซื้อเบรกอีนี่ก็แยงจังเลยทุกมื้อนี่
<laughs>
ร้อนขึ้นเนี่ยคุณเป็นร้อนๆบอนาตีคิดอีกแล้ว
อีหยัง
คุณเองรู้รู้รู้คิดเอง
อยู่ให้ขี่รอยเดียวหนึ่ง
แล้วมึงมึงบอกว่าใครเป็นอะไรอยู่กลางถนนกูตกใจมึงกูฝันหรือกูอะไรอย่าง
อ๋อ สองขั้น
เจอสองเราสองสองครั้งเหรอ
สองเหตุอยู่นี่เนี่ยกับอยู่นี่
พัดลมใครเนี่ยพัดลมบัสเหรอ
แมน บอกไอ้เบิร์ดแต่งตัวนี่นี่บอก
ระวังจะเขาจะเห็นตรงนี้นะมันจะเห็นหมดเลย
เขาอ่อนผ้าแดงปิดอยู่
อันนี้เต็นท์เราเหรออันนี้เต็นท์เราเหรอ มันเห็นแล้วเนี้ยมัน
ของเราครับบอล
เขามีนะเขามีสีนักการบอลเพราะว่าคนมันคนมัน ใช่อันนี้เขาเขามุดนะนี่ ปิดอันนี้ไม่มีเพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้เลย คนเท่าไหร่
คนดูสองพันแล้ว สองพันแล้ว คอมเมนต์มาเลยพี่น้องคอมเมนต์มาเลยครับ วันนี้มีใครมาบ้างจ๊ะ
มาครบยกเว้นกล้องกับเจนนี่ไม่มาไม่สบาย
แอนนี่มาไหมแอนนี่มานะครับ น้องแอนนี่มาอยู่เด้อพี่น้องแต่งแต่งตัวอยู่ครับกำลังแต่งตัวอยู่ สวัสดีครับนัตตี้สวัสดีครับสกายมาบอก
พัดลมเราสามตัว
วันนี้มานะครับมาทุกคนเลยยกเว้นกล้องนะครับ กล้องกับพี่เจนนี่ไม่สบาย
ถ้าผมจะยกมือเฉยๆเพราะว่าฟังมันไกลไปครับ
แล้วแต่แล้ว เปิดใต้ครับพ่น
พี่ครับ
วันนี้ชุดไหนชุดไหนขึ้นโชว์แรก
มาถ่ายรูปได้ครับ
แจ็คเก็ต
มาขอถ่ายรูปได้เด้อ
สีเงินเหมือนเดิมครับบอส
ทำไมการส่งชุดไม่มีการช่วยอะไรได้เลยแต่ละวันไม่มี
เอ่อว่าพวกว่า คอนเสิร์ตจะส่งให้ดู ทางแต่ว่าว่า
ปกติแล้วการงาน บางครั้งนี้ก็คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตที่เป็นสองชั่วโมงอะเพราะแต่อันนี้มันแบบเราเราอยู่ด้วยกันแบบว่า ที่
พี่ปุ๊บก็เลยว่าเอามาให้บอสเบิร์โอเคป่ะครับเพราะว่า
ใส่ใส่เลยก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ถ้าเราเช็คกันกับมันก็จะเป็นระบบมากขึ้น
ครับ ได้ครับบอส
ทั้งสามร้อยห้าตันที่เราจะเป็นการส่งชุด ซึ่งมันก็จะป้องกันปัญหาเลย ทำให้ดูเลยไม่ใช่อยู่แต่ว่ามันทันระดับบางที วางแผนเราได้ให้หน่อย วาง
บอสยิ้มให้ให้ดูหน่อย สดใส
ไม่ให้ดูสายตาหรอกเดี๋ยวจะรู้ว่าเราคิดอะไรอยู่